เข้าเขาเรียกอะไรอะเข้าบทมา ในช่วงตลอด1เดือนทุกคนเชื่อไหมว่า มัน ยังคิดอยู่เลยว่าตัวเองอะหาตัวละคร เจอหรือเปล่า ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทางผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้พูดกับเราว่าไอ้ที่เราต่อบทมาทั้งหมดเนี่ย เราได้หรือยัง เราได้แต่คำชมว่า โอเค เล่นดีนะได้เล่นดีนะอะไรเงี้ยแต่มาวันนี้พี่ฟ้า เพิ่งจะได้คำชม จากตอนที่พี่ฟ้าเล่น ต่อบทซีนอันเนี้ยเป็นซีนที่ใหญ่ที่สุดที่ตัวละครตัวเนี้ยต้องเล่นให้ได้ แล้วก็จะเป็น ตัวตัดสินว่า เราเหมาะกับบทนี้หรือเปล่า แล้ว ทุกคนไม่ต้องพิมพ์ซ้ำนะพี่ฟ้าเห็นแล้ว แล้ว วันนี้ได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ว่า เจอแล้ว คำนี้พี่ฟ้าก็เลย เหมือนทุกคนใช่ไหมสิ่งที่เหนื่อยมาหรือสิ่งที่เรานั่งทำกันบ้านมา มันแบบหายไปเลยอะเจอแล้วเนี่ยแหละถึงแม้จะเป็นช่วงสุดท้ายจริงๆที่จะต้องแบบ เริ่ม ถ่ายทำจริงๆอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้พี่ฟ้าแบบปลดล็อกศักยภาพตัวเองว่าเฮ้ยกูมันเป็นเหมือนคำยืนยันว่า ฉัน เล่นบทนี้ได้และฉันได้แน่ๆฉันเหมาะกับมันอะไรเงี้ยพูดแล้วเดี๋ยวก็จะร้องไห้ ก็เลยอยากจะมาแชร์กับทุกคนว่าที่หายไปหรือว่าไม่ค่อยได้ตอบในด้อมหรือว่า โพสต์ทวิตก็คือมีสิ่งที่จะต้องทำแต่ว่ามันเป็นงานแบบ งาน secret ที่ยังไม่สามารถบอกทุกคนได้แต่ก็ทุกคนก็จะรู้เร็วๆนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะ เริ่ม มีการเขาเรียกอะไรนะ เริ่มบอกแล้วว่าตัวละครมีใครบ้างหนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไร อะไรเงี้ย วันสองวันนี้แหละทุกคนก็จะได้รู้แหละ ซึ่งซีนนี้มันเป็นซีน ที่ ตอนแรกพี่ฟ้าก็แอบกลัวเว้ยว่า จะเล่นได้ไหมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ โหดมากๆเพราะว่าด้วยตัวของ อิงฟ้าเองอะ มันไม่เคยมีมุมนี้เลยอะ ตัวพี่ฟ้าเองตลอด28ปีอะพี่ฟ้าไม่เคยมี มุมนี้เลยอารมณ์นี้เลยไม่เคยมีเลยเกิดมาไม่เคยรู้สึกแบบนี้ไม่เคยคิดแบบนี้ แล้วพอเหมือนเราสร้างมันขึ้นมาได้แล้วก็มันเลยทำให้พี่ฟ้าเอ้า จริงๆ จริงๆอิงฟ้ามันก็มีความคิดแบบนี้นี่หว่าหรือจริงๆอิงฟ้ามันก็มีความรู้สึกแบบนี้ได้นี่หว่า ก็เลยทำให้ฟ้าเข้าใจถึงเรื่องของการแสดงมากขึ้น โตขึ้นในเรื่องของการทำงาน ว่า เรา สามารถทำอะไรได้หลายอย่างจริงๆร้องเล่นเต้นรำ อันนี้ฉันก็ทำได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นความรู้สึกที่อัดอั้นแต่สิ่งหนึ่งที่แอบกลัวมากๆก็เลยอยากแชร์กับทุกคนก็คือ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ มัน อินกับ ความเป็นตัวละครมากๆก็เลยแอบสับสนว่า ทำไมแฟนคลับบอกว่า มีบางคนบอกว่าทำไมช่วงนี้พี่ฟ้าแบบว่าดูยิ้มน้อยลง คือไม่ใช่อะไรนะมันอินนะทุกคนเข้าใจปะมันอินจนแบบว่ามันคิดอยู่ในตลอดนึกถึงเรื่องราว ที่มันแบบ เกี่ยวกับอันเนี้ยตลอดเวลา ว่าถ้ามันเจออย่างนี้มันจะต้องคิดยังไงมันเจอนี้มันจะต้องพูดยังไง มันเจอแบบนี้สายตามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยจนบางครั้งเราก็ลืมโฟกัสสิ่งรอบข้างไป ถ้าทุกคนสังเกตช่วงนี้พี่ฟ้าก็จะ แค่ ทวิตอ้อนขอกำลังใจอย่างเดียว ส่วนมากก็คือจะขอกำลังใจ จะ บอกว่าเสร็จงานแล้วนะเลิกงานแล้วนะอะไรเงี้ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โหดอยู่พอสมควร ก็เป็นการตั้งใจเพื่อทำให้ ทุกคนได้รู้ว่า เราไม่ใช่แค่ว่าเราจะมาแบบโอ้โห ยู เป็น daddy ยูเป็นนู่นนี่นั่นแล้วยูก็คือจะมาขายสวยขายหล่อขายอะไรอย่างเดียวอยากให้รู้ว่าฉันน่ะก็ขายความสามารถเหมือนกัน ความสามารถทางด้านการร้องเพลงความสามารถทางด้าน การ แสดงความสามารถทางด้านการรำการอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวล และเดือนหน้าก็จะอำลาตำแหน่งแล้วก็เลยรู้สึกว่า ผลงานอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ต่อยอดในเรื่องของ การแสดงด้วย ที่ย้อนกลับไปก็คือซีรีส์ Show Me Love ซึ่ง สำหรับพี่ฟ้าเนี่ยซีรีส์ Show Me Love ก็เป็นอีกหนึ่ง part ที่ต้องขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ Show Me Love ที่ขุดความสดใสของพี่ฟ้าขึ้นมา มันเป็น feel ที่ ปกติพี่ฟ้าจะทำงานตลอด แล้วก็แทบจะไม่มีเวลาได้อยู่กับน้องๆ น้องแบบว่าหนูดี ชมพูหรืออะไรเงี้ย เราจะได้เจอกันเฉพาะเวลาที่เราไปต่างจังหวัดไปทำงาน ก็จะได้อยู่ด้วยกันทำกิจกรรมอะไรเงี้ยด้วยกันน้อยมาก แต่พอถ่ายซีรีส์คือได้อยู่ด้วยกันเกือบทุกวัน แล้วก็ เช้าจนถึงค่ำอย่างเงี้ย มันเลยทำให้รวมถึงตัวชาลอตด้วย ถึงแม้จะเป็นคู่จิ้นกันอะแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกสนิทกันมากแบบมากเลยอะไรเงี้ย หรือการ skinship อะไรเงี้ย แต่พอเล่นเรื่อง Show Me Love ไปอะรู้สึกว่า มันทำให้เราอะได้เห็น ความสดใสของตัวเองแล้วก็ได้สนิทกับน้องๆมากขึ้น เหมือนเราอะไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นพี่นะ เหมือนในเรื่องอะมันเป็นเพื่อนกัน มันทำให้เราดูเด็กลงมา ทำให้เราดูเด็กลงมา แล้วก็รู้สึกว่า อยากให้ทุกคนได้ดู ทุกคนอาจจะเห็นเราใน part ของการทำงานซะส่วนมากอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้เห็นเราใน part ความสดใสร่าเริง มันก็เลยทำให้เกิด ตัวละครอะไรนะ ที่ทุกคนเรียกคือเด่นเด่นใช่ไหม เด่นเด่นขึ้นมา ก็ชอบนะที่ทุกคนเรียก ก็เลยแอบถาม ชาลอตว่าเด่นเด่นคืออะไรอะไรเงี้ย น้องบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบหมาโกลเด้น ซึ่งมันจะมีความแบบทะเลนน่ารัก เราก็เลยโอ้ เราก็เหมือนเอาจริงๆนะพี่ฟ้ารู้สึกเหมือนตัวเองเหมือนเป็นคนแก่อะแบบแม้ตอนอายุแค่28อะแต่เราทำงานตลอดเราเลยแบบไม่ค่อยมันตั้งแต่ด้วยความที่มันปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เหมือนแบบพี่ฟ้าไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ เพราะว่าย้ายโรงเรียนตลอดเลยไม่ยึดติดกับเพื่อนไม่ยึดติดกับใครเป็นคนแบบโลกส่วนตัวสูงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่พอเราได้มาทำอะไรที่มันมีร่างจิ๊บโปะหรือว่ามีร่างเด่นๆเลยเนี่ยมันเลยทำให้เราดูเด็กแล้วก็ดูแบบสดใสมากขึ้น ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าไปดูกันเยอะๆอย่างน้อยเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะจากซีรีส์ Show Me Love ด้วยนะคะก็ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวพี่ฟ้าก็ลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวลงไลฟ์แล้ว เพราะว่าปวดหัวแบบ ไมเกรนแล้วก็ยังเขาเรียกอะไรยัง ขอบคุณพี่จอยนะคะ จะพูดไปก็ยัง ใจสั่นยังแบบยังสั่นอยู่ ยัง control ไม่ได้ทั้งหมด ขอบคุณนะคะ จริงๆก็เห็น feedback กลับมาทั้งเรื่องของคำชมก็เยอะซะส่วนมากก็จะชมในเรื่องของการว่าแบบ เล่นดีมากธรรมชาติแล้วก็หู พี่ซัน คุณพีเขาส่งสิงโตให้หนูด้วย
จบละ งอน
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วย
อยู่กับเกียวสองคน
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่า มีพลังบวกมากขึ้นแล้วก็ ซีรีส์เรื่องนี้มันจะดำเนินไปเรื่อยๆแล้วหลายคนบอกว่ามันดูไม่ค่อยมีอาจจะมี feedback กลับมาว่ามันดูไม่ค่อยมีเรื่องราวหรือมันดูแบบว่า อยากให้รอดูไปเรื่อยๆก่อนช่วงแรกๆมันยังอยู่ใน EP ที่3อยู่แต่พี่ฟ้าเชื่อว่า4 5 6มันก็จะเริ่มไล่เลเวลความเข้มข้นหรือ story มากขึ้นไป มากขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เดี๋ยวให้ดูแขนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเรื่องแขน เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะได้ คือส่วนตัวของพี่ฟ้าเองเนี่ยน่าจะได้ ตั้งแต่ช่วงสิ้นเดือนไปอ่ะจะได้ไลฟ์ ไม่ได้บ่อยมากอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้ทุกคนไปดู น้องๆหลังจากนี้เนี่ย ทีมนักแสดงเนี่ยจะมาไลฟ์กันบ่อยมากขึ้นนะคะเพราะว่าทุกคนอาจจะแบบว่าโอเคอยากให้โปรโมทมากขึ้นเราก็รับฟังแล้วก็เห็นแล้วแหละแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปพัฒนาอยากจะบอกทุกคนว่าบางอย่างมันก็คงมันใหม่กันจริงๆใหม่กันมากๆทั้งเรื่องการแสดงหรือว่าเรื่องของการ โปรโมทหรือว่าการอะไรก็แล้วแต่นะมันก็ยังคงใหม่มากๆจริงๆอะไรที่มันอาจจะแบบว่าได้ดั่งใจหรือไม่ถูกใจถูกใจอันไหนไม่ถูกใจไหนก็ค่อยๆปรับกันไปเรียนรู้กันไป เนาะ ก็อยากทุกคนแบบใจเย็นๆนิดนึงอะไรเงี้ย นะคะรับฟังแล้วก็ จะทำออกมาให้ดีที่สุด ในเรื่องของการโปรโมทนะก็อยากให้ทุกคนสมัคร member กันเยอะๆแกนทีวี ที่พี่ฟ้าไลฟ์ไม่ได้ในช่วงสิ้นเดือนเพราะมันจะเป็นช่วงที่พี่ฟ้าจะบอกไม่ได้เลยว่าพี่ฟ้าอยู่ไหนทำอะไร เพราะว่ามันเป็นงาน secret คือจะให้รู้ไม่ได้เลยว่า อยู่ที่ไหน มันเป็นแบบ secret มากๆจริงๆอะไรเงี้ยแม้กระทั่งคนที่จะติดตามพี่ฟ้าไปอ่ะก็ไปได้แค่ คนเดียว แค่เนี้ย คือแม้กระทั่งกองก็ ไม่สามารถที่จะติดตามไปได้ทั้งหมดทุกอย่าง นะคะมันเป็นงาน secret จริงๆเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสที่ฟ้าจะหามุมไลฟ์ได้เดี๋ยวจะมาไลฟ์พูดคุยกับทุกคนบ่อยๆมาแชร์กันแต่ถึงแม้ว่า จะได้มาไลฟ์น้อยแต่ว่าทุกคนสามารถไปให้กำลังใจน้องๆได้ที่ขึ้นไลฟ์หรือว่าการโปรโมตต่างๆนะคะก็ขอบคุณที่ช่วยกัน แนะนำกันเข้ามา ก็จะนำไปปรับแล้วก็อันนี้กันใหม่ค่อยๆเรียนรู้กันเพราะว่ายังใหม่กันมากๆจริงๆนะคะ เนาะ ให้น้องไลฟ์ดีกว่าไม่ใช่อะไรหรอกน้องน่าจะซ้อมคอนเสิร์ตมาใช่ไหมชาลอตอะคิดว่าเขาน่าจะมีสิ่งที่อยากจะเล่าอยากจะแชร์กับทุกคนรวมถึงน้องจะได้แบบ ขายของด้วยอะไรเงี้ยพี่ฟ้าแค่จะขึ้นเพื่อ จะเล่า moment วันนี้ให้ฟังเฉยๆแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะลงแล้วเนาะไม่ได้ตั้งใจที่จะไลฟ์ขึ้นมาแบบ เป็นแพทเทิร์น พี่ฟ้าไม่ได้อยู่กับพี่ชา วันนี้ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันด้วย น่าจะได้เจอกันก็คืออีกทีนึงก็คือวันคอนเสิร์ตเลย ซึ่งจริงๆก็อยู่อีกที่หนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวจะ มาคอนเสิร์ตน้องด้วยนะคะ อ่ะ ให้ดู ไม่รู้มันเห็นไหมอะ แต่ในกล้องมันเป็นฟิลเตอร์มันขาวอะ มันไม่เห็นหรอก <laughs> ไม่เห็นหรอกมั้ง มันรอยแมวข่วน จะเล่าที่ไปที่มา ของแผลนี้ให้ดู ไม่เห็นหรอกมั้ง ไม่รู้จะแหงนยังไง ต้องแหงนยังไงอะ ต้อง <laughs> เห็นรอยไหม แต่ฟิลเตอร์ขาวเกิน อุ๊ย ฟิลเตอร์ลอย ประเด็นคือก็มันเข้าซีนวันนี้แหละ เราก็ พี่ฟ้าหลุด ดึงตัวเองกลับมาไม่ได้ วันนี้เราเล่นกันหลาย เขาเรียกว่าหลายครั้งอยู่พอสมควร แล้วก็ เป็นซีนที่อย่างที่บอกแหละ มันระเบิดอารมณ์มากๆเลยฟ้าหลุด แล้วเอากลับมาไม่ได้ แล้วก็เลย ทุกอย่างสมจริงมาก ก็เลยได้ บาดแผลนี้มา แต่ก็รู้สึก ไม่รู้สิ มันอาจจะเป็นแบบ สัญลักษณ์ที่ทำให้เราเห็นว่า นั่นแหละ มันถึงแล้วอะไรเงี้ย มันได้แล้ว นะคะ ก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณที่รักแล้วก็ support อยู่ด้วยกันมา โอ้ ขอบคุณมากๆสำหรับของขวัญนะคะ บางอย่างเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าเรายังใหม่มากๆจริงๆ อยากให้ทุกคนใจเย็นนิดนึง มีอะไรก็ค่อยๆแบบ พูดคุย ค่อยๆรับฟังกัน อันที่เป็นคำแนะนำดีๆ ก็จะเอาไปแบบปรับปรุงไปพัฒนาใหม่นะ ส่วนอันไหนที่แบบว่า จะพูดยังไง ก็อยากให้แบบใจเย็นๆกันนะคะ แค่นั้นเอง ซึ่งเราก็รับรู้ถึงความพลัง support ของทุกคนเสมอมา พี่ฟ้าเองพี่ฟ้าก็รู้เนาะ ไม่งั้นคงไม่รักแฟนคลับมากขนาดนี้อะไรเงี้ย ถึงตั้งใจทำทุกอย่างให้ทุกคน ภูมิใจ ไม่ให้น้อยหน้าใครว่าแบบเฮ้ยมีเราเป็นศิลปิน มีเราเป็นเมน คนโปรดใช่ไหม นั่นแหละ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ เซนซิทีฟ ค่อนข้างจะเซนซิทีฟ อาจจะด้วยความที่นั่นแหละ อย่างที่บอกนะ เป็นช่วงคฤโหสถ์ในช่วง 3 เดือนหลังจากนี้ ตั้ง นับเดือนนี้ด้วยประมาณ 3 เดือน ที่ ขอบคุณค่ะ ที่ยังต้องอยู่ในช่วงแบบห่วงความรู้สึก เกี่ยวกับไอ้นี่อยู่ ก็เลยจะแบบว่าค่อนข้างที่จะติดนิดนึง โลกส่วนตัวสูงนิดนึงในช่วงนี้นะคะ พี่ฟ้าไม่ได้จิกแขนตัวเอง <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้จิกแขนตัวเอง หมายถึงว่ามันเป็นการเข้าบทแล้วก็ เล่นด้วยกันแบบ สมจริงมาก ปกติอะเวลาที่เรา กี่นาทีละเดี๋ยวอีก2นาทีพี่ฟ้าลงไลฟ์ละเดี๋ยวจบเรื่องนี้ลงละจะได้ไปดูน้องกัน เวลาที่เราเล่น หนังอะหรือเล่นละครอะพี่ฟ้าเข้าใจว่า เราต้องนึกเวลาเราจะร้องไห้เราต้องนึกถึงเรื่องที่เราเศร้ามากๆเราจะได้ร้องไห้พี่ฟ้าเมื่อก่อนเวลาที่พี่ฟ้าเล่นใช่ไหมพี่ฟ้าก็จะนึกถึงพ่อ แล้วก็ ร้องแต่ว่าตั้งแต่ ก้าวเข้ามาอีกก้าวหนึ่งอะของการแสดงอะ เราต้องอินกับบทไม่ใช่ว่าเราไปนึกถึงเรื่องอื่นแล้วเราร้องไห้อะไรเงี้ยพอเราอินมากๆมันก็เลยนั่นแหละ อาจจะด้วยช่วงที่เราแบบ ไม่ได้ กินยานี่ด้วย ยาแบบยาซึมเศร้าอ่ะจะประมาณ2เดือนกว่า2 ถึง 3 เดือน2เดือนกว่ามั้ง ก็เลยพอมันกระโดนแบบ กระแทกปั๊บมันก็เลยเหมือนแบบบูมกลับมาใหม่ นะคะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรแย่นะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกคน คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำอะไรเงี้ยที่ช่วงนี้ยังแบบ เขาเรียกอะไร control พี่ซันขอเกี๊ยวหน่อย
เกี๊ยวไปหาแม่
ช่วงนี้ก็เลยเดี๋ยวจะต้องเอาเกี๊ยวมันมาอยู่ด้วยบ่อยๆ
ซาซูมู ซาซูมูลามานี่เร็วซาซูมูลามาหาแม่เร็วแม่รักหนูนะ เหม็นไหม ซาซูมูซาซูมูลา ซาซูมู ซาซูมูลา ซาซูมูซาซูมูลาแม่รักหนูนะ แม่รักหนูนะ หนูรักแม่ไหม หนูรักแม่เปล่า ฮะ หนูรักแม่เปล่าคิดถึงแม่มั้งเปล่า หนูคิดถึงแม่มั้งเปล่า หนูอยู่กับลักกี้หนูลืมแม่แล้วมั้งเฮ้ยเดี๋ยว ขอบคุณที่ส่งแมวมาให้หนูนะ ขอบคุณนะคะ
ไป นะคะก็นั่นแหละ อย่างที่ฟ้าบอกไปเดี๋ยวฟ้าก็จะลงไลฟ์แล้วยังไงก็ฝากไปดูน้องๆด้วยละกันนะคะรู้สึกว่าชาจะไลฟ์อยู่ใช่ไหมฝากไปช่วยอุดหนุน ของแล้วก็อะไรก็ตาม จะเล่าให้ฟังเมื่อวาน ไปเดินห้างหลายรอบแล้วก่อนจะไปนี้เมาส์มอยเมาส์มอย ฉันตามหาแว่นแบรนด์นี้มาหลายครั้งมากทุกครั้งที่มีโอกาสได้ไปห้าง ซึ่งมีประมาณ 2-3 ครั้ง ตั้งแต่มีเราชอบยาย่ามากเหมือนกันไง ตั้งแต่มียาย่าเป็นพรีเซนเตอร์คือหมดล็อตเกลี้ยง หาไม่ได้เลย นี่จนเมื่อวานมีโอกาสได้แวะนะคะ ตอนไปทำเล็บ อุ้ยขอบคุณของขวัญนะคะ ก็เลยได้มาแล้วทุกคน หลังจากนี้ทุกคนจะเห็นพี่ฟ้าใส่บ่อยหน่อย เพราะว่าช่วยทำให้ดูดีขึ้น <laughs> แบบโดยไม่ต้องแต่งหน้าก็ออกจากบ้านได้สวยไหม ชอบมาก เขาไม่ได้เป็นสปอนให้นะ แต่อยากอวดว่ากว่าจะได้มา ถึงแม้ว่าเราใส่แล้วเราจะดูเหมือนยาฆ่าหญ้าก็เถอะนะคะ
เหมือนยายค่ะ
หยุดค้าหนู
เหมือนยาย
ฉันไม่โอเคนะ
เหมือนยายสายตายาวอ่ะแล้วก็ใส่แว่นอ่ะ
อยากให้อยู่รักแล้วก็ support กันไปนานๆนะคะ มีอะไรก็บอกกันได้ แต่ว่าก็แบบใจเย็นๆเนาะ แล้วเราค่อยๆรับฟังค่อยเรียนรู้กันไป รักทุกคนมากๆนะคะ ฝากไปสมัคร member แกนทีวีกันเยอะๆ ช่วยสนับสนุนด้วยนะ ขอให้ซีรีส์เรื่องนี้ปังๆทีเถิด ขอให้มีคนมาสมัครเยอะๆทีเถิด อยากให้คนมาตกหลุมรักมีนาเยอะๆ อยากให้คนมาตกหลุมรักเด่นๆเยอะๆ เพราะว่าเรื่องนี้ตั้งใจมากๆ มันน่ารักมาก มันดีมาก เชื่อว่าทุกคนก็จะมีรอยยิ้ม เสียงหัวเราะไปกับพวกเราแน่ๆ ไม่ใช่ผลงานพี่ฟ้าคนเดียว คือผลงานของน้องๆด้วย สาธุ กู๊ดไนท์นะคะทุกคน พี่ฟ้าเขาจะไปนอนแล้วตาบวมมากไม่ไหว ตาแดงมาก เพราะว่าพรุ่งนี้ตี 5เช้ามาก แต่ตื่นเต้นนะ เพราะว่านับถอยหลังแล้ว เพราะทุกคนจะได้รู้แล้วว่าพี่ฟ้าจะได้เล่นกับใคร รับรองว่าพวกแกต้องกรี๊ดแน่ๆ นะคะ ไปแล้ว ฝันดีนะ บาย